ทะเลบัวแดง ตั้งอยู่ในบึงแม่น้ำหนองหาน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันธุ์นก พันธุ์ปลา และพืชน้ำจำนวนมาก อีกทั้งยังมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ์ ทำให้ชาวบ้านที่อยู่อาศัยได้พึ่งพาเป็นแหล่งอาหาร ความพิเศษของหนองน้ำแห่งนี้อยู่ที่การเบ่งบานของดอกบัวแดงเต็มท้องน้ำตลอดเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี โดยเดือนตุลาคมบัวแดงจะเริ่มแตกใบและออกดอกตูม ความประทับใจ ณ ที่แห่งนี้ คือความเงียบสงบไม่วุ่นวาย ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ บรรยากาศร่มรื่นมีดอกบัวรายล้อม แหล่งธรรมชาติที่สวยงามอย่างนี้ เราควรร่วมมือกันรักษา โดยไม่ทำลายแหล่งธรรมชาติ ควรเก็บมาเพียงรูปถ่ายและความทรงจำดีๆเท่านั้น ไม่นำของจากธรรมชาติกลับบ้าน และควรทิ้งขยะให้เป็นที่ ไม่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายหรือสกปรก